ถวายสัตย์ปฏิญาณ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกฤษรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่จำนวน 14 คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนรับหน้าที่
ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ ของประเทศ และประชาชน ทั้งจะรักษาไว้ และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ประชาชนทุกคน ต่างก็ต้องการความสุข และความมั่นคงปลอดภัย การที่ท่านทั้งหลาย ซึ่งมีหน้าที่บริหาร กิจการบ้านเมือง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และตั้ง ปณิธานไว้ อย่างถูกต้อง ว่าจะทำหน้าที่ อย่างดีที่สุด และประกาศปณิธานนั้น อย่างหนักแน่นเข้มแข็ง ก็จะเป็นการเพิ่มพูนกำลังใจ ให้แก่ตนเอง และเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนได้ ข้าพเจ้าจึงขอเอาใจช่วยทุกท่าน และขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความ สามารถ และด้วยความคิด จิตใจที่เป็นสุจริต เพื่อนำพาชาติบ้านเมือง ไปสู่ความเจริญมั่นคง อย่างยั่งยืน
ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เช้าวันนี้ครม.อุ้งอิง 1/2 เนี่ยนะครับวันนี้มากันเต็มใส่ชุดปกติขาวแบบนี้ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมเข้าเฝ้านะฮะถวายสัตย์ปฏิญาณคนก็ลุ้นว่าคุณอุ้งอิงแพทองธารเนี่ยจะมาหรือเปล่า
อืม
มานะครับ
ค่ะ
ยิ้มหวานใส่สื่อเลย
อืมนี่
นี่นะฮะนายกรัฐมนตรี ที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกแต่อีกตำแหน่งหนึ่งคือวันนี้ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
วันนี้เข้าตึกสันติไมตรีครับสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับคือสื่อมวลชนก็รอดู ว่าสุดท้ายเนี่ยนายกจะเข้ามาหรือเปล่าจะไปถวายสัตย์ปฏิญาณหรือไม่นะครับคือจริงๆก่อนหน้านี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามือกฎหมายรัฐบาลเนี่ยอย่างอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะฮะหรือว่าใครต่อใครอาจารย์วิษณุเครืองาม ต่างก็ออกมายืนยันว่าตรวจสอบแล้วกับหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาสกลคต่างๆเหล่านี้ยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
ไม่ได้มีความผิดอะไร
อืม
ไม่ได้ขัดแย้งต่อคำสั่งของศาลที่ให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ แต่ประเด็นนี้มันมีความเห็นแย้งฮะ นะฮะนักวิชาการหลายคนนักกฎหมายหลายคนบอกมันสุ่มเสี่ยง นะครับเพราะการที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่เนี่ยในตำแหน่งนายกก็จริง
ค่ะ
แต่คุณสมบัติของนายกก็คือคุณสมบัติของรัฐมนตรี
อืม
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นใช้คุณสมบัติเดียวกัน จึงไม่น่าจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีได้
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เห็นแย้งกันออกมานะครับแต่ฝั่งรัฐบาลเองก็บอกอ้าวก็ศาลยังไม่ได้ชี้เลย
อืม
ว่าท่านมีความผิดทางจริยธรรมกรณีคลิปเสียงแบบนี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าไม่มีความผิด
อืม
นี่แหละครับก็เลยกลายเป็นข้อถกเถียงกันแต่สุดท้าย นายกแพทองธารก็ตัดสินใจเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งจะเกิดขึ้น อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับวันนี้รัฐมนตรีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ถอดด้ามก็เลยต้องมารวมตัวกันเริ่มจากการตรวจ
ค่ะ
ATK ก่อน
ต้องตรวจนะเออ
ต้องตรวจ แล้วก็ถ่ายรูปติดบัตรนะครับ
ค่ะ
11 นาฬิกาเป็นกำหนดการที่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับจะนำโดยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านนี้ฮะ รองนายกรัฐมนตรีคมนาคมแต่รักษาการนายก จริงๆแกก็รักษาการได้แค่วันสองวันอะ
2 วันนะ
2 วันเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายก็ต้องเปลี่ยนตัวกันแล้วนะครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีทยอยมาตรวจ ATK ครับนี่หลายคนเลยนะฮะ
โอ้นี่นะคะเริ่มทยอยกันนะคะคุณอรรถกรสิริรัตยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
คุณเทวัญ ลิปตพัลลภ
ใช่นะคะรัฐมนตรีช่วยศึกษา
เป็นรัฐมนตรีอีก
นะแล้วก็มีคุณอนุชาสะสมทรัพย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ครับ บ้านใหญ่นครปฐม
ใช่
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมคนนี้เคยเป็นข่าวคุณชัยชนะเดชเดโช
โอ้
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขจำได้ไหมคะ
ได้ฮะ
ข่าวใหญ่เราเล่าด้วยถูกกระแสวิจารณ์หนักเรื่องของจริยธรรมเช่นกันเพราะว่ามีข่าวว่าถูกพาดพิงมีส่วนในคดีทำร้ายร่างกายนักธุรกิจในงานบวชค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
นี่ ก็ไล่เรียงกันมา
คุณมิ เข้ามาถึงชุดแรกเลยนะครับก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่
ใช่ค่ะ
มีคุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจนี่หลานคุณสุริยะนะฮะ
ค่ะรัฐมนตรีแรงงาน
นี่ว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะ
ค่ะมีคุณฉันทวิทย์ ตันทสิทธิ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ครับ
และก็มีคุณลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษา คุณจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ครับ
และนอกจากนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่
ครับ
และคุณสุดาวันนะคะหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ถัดมาค่ะ คุณเดชอิศขาวทองนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และก็อีกท่านหนึ่งค่ะคุณสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งหมดเดินทางมาที่ตึกสันติไมตรีนะคะ
ครับ
และนอกจากนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเขาก็จะมีการถ่ายภาพหมู่กัน และภายหลังจากที่เข้าเฝ้า
กอบด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี
ถวายสัตย์ปฏิญาณนะคะ
ดำรงตำแหน่ง
ที่พระที่นั่งอัมพรสถานจากนั้นช่วงประมาณบ่ายสองค่ะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เดี๋ยวบ่ายสองวันนี้ให้ติดตามนะคะเพราะจะมีการประชุมครม.
นายเดชอิศขาวทองทองทาน 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ
นัดพิเศษ โดยคุณสุริยะ จะเป็นประธานในการประชุมครม.
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศให้
นัดพิเศษนี้เพื่อแบ่งงานรองนายกนะคะว่าใครจะทำหน้าที่อะไรแล้วก็แบ่งงานรัฐมนตรี
รัฐมนตรีพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรี
ได้มีการลงนามค่ะ คือเดี๋ยวจะมอบหมายให้คุณภูมิธรรมเป็นรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง
โดยมีรัฐมนตรีที่ได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้ 14 คน
ซึ่งหลังจากนี้คุณภูมิธรรมหลังจากเข้าถวายสัตย์แล้วก็จะทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีแทนคุณสุริยะค่ะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศให้รัฐมนตรีพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรีโดยมีรัฐมนตรีที่ได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้14คน ประกอบด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่งหนึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยพ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายเดชอิศขาวทองพ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลพ้นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ค่ะ และยังมีตำแหน่งของคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์พ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ นางสาวลินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายเทวัญ ลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เท่ากับว่ากระทรวงศึกษาธิการมี 3 ที่นั่งนะคะ คุณอรรถกรศิริรัตยากรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน คุณจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณสุชาติตันเจริญ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณอนุชาสะสมทรัพย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคุณชัยชนะเดชเดโช เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
สำหรับรัฐมนตรีที่ถูกปรับออกในการปรับครม.ครั้งนี้มี2คน คือคุณพิชัยนริพพันธ์พ้นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และคุณอิทธิศิริลัทธยากรพ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อีกเก้าอี้หนึ่งที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ตอนนี้ยังว่างอยู่ เนื่องจากคุณภูมิธรรมถูกปรับไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตามรายงานบอกว่าจะมีการมอบหมายให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมรักษาการไปพลางๆก่อน